ฮอดเฮือนสร้างหน้าเลยเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> ฮอด เออแม่นออกมาวิทย์กัน ขี่ไกลมา ขี่ไกลมาวิทย์กัน แม่สบายดี
สบายดีพี่น้อง ของหาก่อนเจ้าเนาะ ทีแรกก็มา แม่
สบายดีพี่น้อง อันนี้ก็แม่กะหน้านั่นแหละ รอถ่า อันนี้ก็หลาน
<laughs> เป็นอะไรใครแหน่บ่ หลานน่ะ จักคนหลานน่ะมีจักคนหลานเจ้าฮะ สามคนบ่ โอ้ เฮือนหลังนั้นได้ซะ โอ้ เฮาไล่ผิดได้ซะเนาะ เฮาไล่ว่าอันหลานมีอันทั้งหมดอันสะอันเฮือนเจ้าสาม เฮือนนั่น สอง บ่เฮาไล่ แม่น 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 แม่นเนาะ เอา นี่เด้ นี่เด้ ลูกหลานมาหิ้วผ้าห่มได้เด้อจ้า ไอ้
โอ้หลาน เลยเนาะหลานเบิ่งเด้อ คน เออ ไล่ สบายดี
ใส่ข้าวต้มข้าวหนมนั่น สองหลังคาเฮือนเด้อ ใส่แหละอันหลังหนึ่งเด้
แม่เพิ่นไปอยู่
เพิ่นบ่อยู่บ่ เอาขึ้นไปก่อนเด็กๆ ญาติกันเลยจ้ะพี่น้องเด้อ ญาติกันดีใจหลาย ได้ผ้าห่ม ได้ข้าวต้มขนมพี่น้อง แจ้ <laughs> พ่อวันแจ้
สวัสดีพี่น้อง มาฮอดเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดแล้ว
ให้แบ่งกันสองหลังคาเฮือนเด้อ อันเฮือนหลังแม่เฒ่าเด่นแน่ เฮือนหลังแม่เฒ่าเด่นแน่เด้อแม่เด้อ เอา
ขอบคุณ พ่อรัฐชุมพลภักดีเด้อที่ฝากเงิน
พ่อรัฐ มาซื้อผ้าห่มมาซอยเหลือ
ซื้อผ้าห่มให้เฮาเนาะ ให้ครอบครัวของกาหน้าเลย แล้วก็แม่พี่น้อง แล้วก็ลูกหลานทั้งหลายเลยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อรัฐ ขอให้พ่อรัฐ
ดีใจว่า
แม่นแล้ว ขอให้พ่อรัฐจงอยู่ดีมีแฮงเด้อ มีสุขภาพเข้มแข็ง ที่ว่าได้ฝากผ้าห่มมาให้ กับข้าวต้มขนมแหน่เพิ่นเอามาให้ แล้วก็พร้อมพี่น้องที่มาร่วมกันในปัจจุบันนี้แหละ
เว้าโลด
คนไอ้นี่แหละ แก่งกอกเฮานี่แหละ
เพิ่นก็คนแก่งกอกเฮานี่แหละ คนลาว เพิ่นอยู่อเมริกา
อยู่ทางสหรัฐอเมริกา
โดย โดย คนแก่งกอกอะ เพิ่นเห็นอยู่ในคลิป เห็นลูกเห็นหลานอยู่เฮือนว่า คือสิหลายคนเพิ่นเลย อัน
เออ แก่งกอกนี่
เอามาเด้อ มาเข้ากล้องรถนี่
เพิ่นก็มีความฮักความแพง ความฮักความแพงของเฮือนบ่าวนา ลูกหลานในเฮือน แล้วก็ทางแม่ <laughs> ขอบคุณเนาะน้าเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อ พ่อรัฐชุมพล ที่มีความฮักความเมตตาให้ครอบครัวของบ่าวนะ แล้วก็สาวอ้นใหญ่ แล้วก็แม่น้อยพ่อหวันเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ พ่อรัฐชุมพล แล้วก็ขอบคุณเอื้อยอันเฮาผู้ใจดีน่ะเด้อ ผู้เป็นลูกสาวเพิ่น เอื้อยเฮาผู้ใจดีอยู่ทางผู้แหละ สหรัฐอเมริกาผู้แหละ ขอบคุณหลายๆ ขอให้อันพบแต่สิ่งดีๆเด้อ ทางพ่อรัฐขอให้บุญปกปักฮักษา เงินไหลนองทองไหลมา ที่สำคัญก็ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ เนาะ แม่เนาะ
แม่นแหละ จ้า จ้า จ้า
บ่าวนาก็ดีใจหลาย ลูกหลานได้มีความอบอุ่นเด้พี่น้อง แม่น
แต่ปัจจุบันนี้ก็
ไคแน่แล้วแม่
แม่นแหละ ถือว่ามีผู้ฮักผู้แพงเนาะ สำคัญสู้หลายขึ้น แม่ก็ดีอกดีใจ
หลายขึ้นเนาะ ຜ້າຫົ່ມມີແຕ່ຜືນງາມໆຫັ້ນ.
ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງເດີ ແລ້ວກໍຂໍຝາກຄວາມຄິດຮອດຄິດເຖິງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ທີ່ມາຮ່ວມໃນມື້ນີ້ ທັງແມ່ນ້ອຍ ແລ້ວກໍພໍ່ວັນ ບ່າວເປັດແດ່.
ເອົາ ຂອບຄຸນເພິ່ນຫຼາຍໆລູກ. ໂອ້ ນີ້ໄດ້ຫິ້ວເລີຍນັ້ນນະ ເດັກໆ.
ມີອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ.
ນົບ ນົບ
ນົບແມ່ລູກ
ນົບ ຂອບໃຈຫຼາຍ.
ຂອບໃຈເພິ່ນເດ້ ນົບເດີ ຂອບໃຈເພິ່ນເດີລູກ ທັງເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມຫຍັງເຂົ້າຈອກເຂົ້າ
ໂລດ ໂອ້ ທາງນີ້ສາມເນາະ ທາງນັ້ນສອງບໍ ຫຼານທາງນັ້ນນະ. ທາງນັ້ນຢູ່ບໍ່ແລະ ເຮົາຊິໄປເຮືອນຫຼັງນັ້ນແດ່. ທາງນີ້ສີ່ແຫຼະອ້າຍ ທາງນີ້ສີ່ຜືນ ທາງນີ້ສີ່ຜືນ ທາງນັ້ນສາມຜືນ.
ໄປແລ້ວ ເພິ່ນຂອບຄຸນຫຼາຍ.
ດີໃຈຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງກໍລູກຫຼານໃຈ ຊົງດີໃຈ ດີໃຈນຳ ດີໃຈນຳເດີ ທີ່ເພິ່ນຮັກເພິ່ນເມດຕາ. ແມ່ນ້ອຍກໍດີໃຈນຳຫຼາຍໆ ທີ່ວ່າໄດ້ມາ ອັນເພິ່ນອາສາມາເນາະ ຮ່ວມເນາະ. ອ້າຍ ຂອບຄຸນ.
ໂອ້ ຂອບໃຈ
ພໍ່ເບົາໜ້ານະຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ເພິ່ນກໍຍັງງົງຢູ່ ເພາະວ່າບໍ່ຮູ້ຊື່ຮູ້ສຽງເນາະ ຊິເຮັດຈັ່ງໃດ.
ພໍ່ລັດ ຊຸມພົນພັກດີ.
ພໍ່ເຖົ້າຊຸມພົນພັກດີ ຂໍໃຫ້ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເດີ ໃຫ້ຈະເລີນກ້າວໜ້າ ໜ້າທີ່ການງານ ໄດ້ຝາກເຄື່ອງອຸປະກອນຜ້າຫົ່ມນີ້ແຫຼະ ຍາມໜາວກໍຖືກແລ້ວ.
ຖືກແລ້ວເນາະ ໂອ້.
ເພິ່ນຄິດເພິ່ນຕົວຫຼານວ່ານັ້ນ.
ກະບໍ່
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ເພິ່ນກໍຄົນບ້ານແກ້ງຕອກເລີຍ ຄົນລາວເຮົານີ້ເມດຕາ ເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ເພິ່ນ ອັນເພິ່ນກໍຕົວແທນ
ໄປຢູ່ພຸ້ນເນາະ.
ລູກສາວເພິ່ນຢູ່ພຸ້ນ ລູກສາວເພິ່ນ
ຂອງບ່າວໜ້າ ແລ້ວກໍ ຂອບໃຈຫຼາຍທີ່ວ່າອັນມາຊ່ວຍເຫຼືອໄວ້ທີ່ຕົ້ນຫຼານນັ້ນນະ
ພໍ່ວັນ ມາຮັກມາແພງເນາະ ເພິ່ນກະ ເມດຕາ.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ
<laughs> ຈັກຊິຂອບໃຈໃດເນາະ ໃຜກໍຕື່ນຕັນໃຈ ດີໃຈຫຼາຍໆເດີເອື້ອຍເດີ ຂໍໃຫ້ບຸນ ອັນ ໃຫ້ໄດ້ບຸນຫຼາຍໆ ທັງເອື້ອຍທັງພໍ່ລັດຊຸມພົນພັກດີເດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຟັງນຳກັນນະຈ້າ. ເບິ່ງບັນຍາກາດ ເດັກນ້ອຍດີໃຈຫຼາຍ ຫິ້ວຜ້າຫົ່ມຜືນໃຜຜືນມັນ ໄດ້ຂະໜົມພ້ອມພີ່ນ້ອງ ຍາດກັນວຶນວັນວຶນວັນ ອັນນີ້ເດັກໆໃນເຮືອນ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຊ່າງເພັດກັບເພິ່ນກັບມີນ້ຳໃຈເດີຈ້າພີ່ນ້ອງເດີ.
ອາສາແກ່ຜ້າຫົ່ມມາໃຫ້
ອາສາແກ່ຜ້າຫົ່ມມາໃຫ້ເດ້ ຊ່າງເພັດເພິ່ນກໍມີນ້ຳໃຈເດ້ພີ່ນ້ອງ. ສ່ຽວພໍ່ວັນ ມີສ່ວນຮ່ວມປັນໃນນີ້ເດີຈ້າພີ່ນ້ອງເດີ.
ມີສ່ວນຮ່ວມນຳກັນ ປັບບໍ່ໄດ້ເພິ່ນນີ້ ໂທຫາປັບບໍ່ໄດ້.
ເຫຼື້ອມໆເນາະ ເອົາກໍໄດ້ ພາບນ້ອງເບົາໜ້າຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີເຮັດເຫິງໆແດ່.
ເອີ ສະບາຍດີເຮັດເຫິງໆແດ່.
ສະໜັບສະໜານ ກໍຢອກໄປ.
ພາບບັນຍາກາດເຮືອນເພິ່ນນະຈ້າພີ່ນ້ອງເດີ. ອັນດຽວເຮົາຈະໄປເຮືອນຫຼັງທີສອງເນາະ. ບໍ່ ໃຫ້ລາວມາເອົາເອງ. ເອີ ຄື ອໍ ອໍ ອັນຫຼານເພິ່ນມາເອົາແລ້ວເຮືອນຫຼັງນັ້ນນະ.
ຫຼານມາເອົາເດ້. ເອີ ມາເອົາແລ້ວ ມາເອົາແລ້ວ.
ຢູ່ເພິ່ນໄປ
ໂອ້ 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 ເພິ່ນໄປໃສເກາະ?
ໄປຂຸດຂຽດ.
ໄປຂຸດຂຽດບໍ?
ກົບຂຸດຂຽດໄດ້ຍາມນີ້ເດືອນ 12.
ແມ່ນ ເພິ່ນໄປຂຸດກົບຂຸດຂຽດເດີຈ້າ. ອີກເຮືອນຫຼັງໜຶ່ງ ຫຼານເພິ່ນຫັ້ນມາເອົາລຽບຮ້ອຍແລ້ວເດີຈ້າພີ່ນ້ອງເດີ. <laughs> ມັນມົວ ເອົາເມືອເລີຍລູກ. ສາມຄົນແມ່ນບໍ່? ອັນນັ້ນທາງນັ້ນສອງເນາະ ທາງນີ້ກໍລູກຫຼານຫຼາຍເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ຂະໜົມເດ້ ຂະໜົມເດ້ ໃຫ້ແລະ ແບ່ງກັນຄົນລະ. ເອົາຂະໜົມມາແບ່ງກັນໃຫ້ເຮືອນນັ້ນແລ້ວກໍເຮືອນນີ້ເດີ.
ຝາກຕິດຕາມວັນທີເ
ຮະ? ມັນບໍ່ກິນໂລດແຫຼະ ເອົາມາໃຫ້ເດັກໆ ໃຫ້ກິນ ເອົາມາໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານກິນນີ້ ພີ່ນ້ອງ. ດີໃຈບໍ່ໄດ້ກິນແຫຼະ? <laughs> ລູກຜູ້ໃດກ່ອນນີ້ຫະ? ໂອ້ ເພິ່ນຜູ້ນັ່ງນີ້ບໍ່? ລູກລາວບໍ່ນະ? ໂອ້ຍ ແຕ່ອີກ
ຖົງນີ້ໄປເຮືອນ.
ແບ່ງກັນຄົນລະອັນນັ້ນແຫຼະ. ຖົງນີ້ເອົາໄປໃຫ້ເຮືອນຫຼັງນັ້ນນະຈ້ະພີ່ນ້ອງເດີ.
ຂະໜົມຫວານ
ເດ້ ເອົາໄວ້ໃຫ້ແມ່ ແມ່ເພິ່ນກິນເຂົ້າຈີ່ນັ້ນ. ຖົງນີ້ແບ່ງກັນນະຈ້າ. ເຮືອນເພິ່ນກໍຢູ່ນີ້ຈ້ະພີ່ນ້ອງ ຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງນຳ ພາບບັນຍາກາດຂອງຄວາມດີໃຈຂອງແມ່ເພິ່ນກັນເນາະ.
ດີໃຈຫຼາຍ ແມ່ກໍໄດ້ ເວົ້າແລ້ວກໍເວົ້າອີກຫຼາຍຮອບ
ນົບອີກແລ້ວ ນົບອີກແລ້ວ. ອັນພໍ່ລັດກັບອັນພໍ່ລັດຊຸມພົນພັກດີ ຄືຊິໄດ້ບຸນຫຼາຍຢູ່ເນາະ ອັນແບບວ່າໄດ້ມາແບບເດັກໆນ້ອຍດີໃຈຫຼາຍເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ
ມີຄວາມອັນນັ້ນເນາະ.
ເພິ່ນໄດ້ບຸນຫຼາຍແລະເພິ່ນມີ
ເອື້ອຍເຮົາຄືກັນເດີ ໃຫ້ບຸນຄ້ຳນຳສູ່ເດີເອື້ອຍເດີ.
ແມ່ນແຫຼະ ຂໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງເດີ ອີກຮອບໜຶ່ງນັ້ນ ໃຫ້ເພິ່ນມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຮໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານຕະຫຼອດໄປເດີ ໃຫ້ມີອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ.
<laughs> ລູກຜູ້ນັ້ນເນາະ ນີ້ເນາະ ອັນຜູ້ນ້ອຍໆນີ້.
ແມ່ນແຫຼະ.
ອັນນີ້ໄດ້ສອງຄົນນີ້ໄດ້ສະ ລູກໃຜນະ?
ລູກອ້າຍເພິ່ນ ລູກອ້າຍກົກເພິ່ນ.
ໂອ້ ເຖົ້າລີ້ໄດ້ສະ ໄປໃສແຫຼະ?
ບໍ່ແມ່ນອັນນັ້ນ ເຮືອນໃກ້
ອໍ ລີ້ກັບເດັ່ນໄປເຮັດວຽກບໍ? ອໍ ກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງດອກນະພີ່ນ້ອງເດີ ກະສ່ຳນີ້ແຫຼະ <laughs> ລັວໆ ແນ່ນອນ ລາວກໍມີລູກເນາະ. ດີໃຈນຳເພິ່ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ພາບບັນຍາກາດເຮືອນກໍຄືເທົ່ານີ້ແຫຼະ. ແມ່ນໄດ໋ ພວກເຈົ້າກໍຖືວ່າບຸນຢູ່ເດີ ມີຄົນຮັກຄົນແພງ. ແມ່ນບຸນ.
ແມ່ນ ແມ່ນແຫຼະ.
ເພິ່ນຜູ້ໃຫ້ກໍໃຫ້ບຸນຄ້ຳນຳສູ່ເພິ່ນເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ເພິ່ນຜູ້ໃຫ້ ເຮົາຜູ້ຮັບກໍມີຄວາມປາບປື້ມ.
ມາຢາມແດ່ ທັງພີ້ທັງປະເທດລາວນີ້ແຫຼະ ອັນນີ້ກໍໄດ້ເນາະ.
ແມ່ເຮົາເວົ້າຄັກໆເລີຍ
ເນາະ ບໍ່ແມ່ນຢາກເວົ້າດອກ.
ແມ່ນໆ
ເພິ່ນເຄີຍມາຢູ່ບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ເພິ່ນມາຢູ່ ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ມັນຄາໂຄວິດ ເພິ່ນຍັງມາບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນວ່າໄດ໋. ເພິ່ນນີ້ກໍຄົນແກ້ງກອກນີ້ແຫຼະ ຄົນສະຫວັນ ເຮົາລະຈັ່ງຢາກຊ່ອຍ ອັນນັ້ນ ຊ່ອຍເຫຼືອທາງຄົນສະຫວັນນະເຂດ ຂອງຄົນບ້ານດຽວ ເພິ່ນເວົ້າຫັ້ນ ລະຈັ່ງຢາກ ເພິ່ນກໍຈັ່ງຢາກຊ່ອຍ. ເປັນອ້າຍຫຼືເອື້ອຍ ອັນເບົາໜ້າພຸ້ນນະ? ເອື້ອຍບໍ? ເອື້ອຍກົກເລີຍບໍ? ໂອ້ ເອື້ອຍບ່າວນາເດີຈ້າ ເດີພີ່ນ້ອງ.
ຄ່ອຍດີປານໃດແລ້ວກະ ໂອ້ ຫາກະໄຄແດ່.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຢາກຄ່ອຍຢູ່ດີມີແຮງໂຊ ນັ້ນກໍໄດ້.
ນ້າຄືມາຮອດໄວແທ້ຊະ? ຄືບໍ່ເຫັນກັນຢູ່ໃນທາງນັ້ນ? ເພາະ ວ້າວ ໂອ້ ເຮົາກິນເຝີເນາະ ເຮົາແວະກິນເຝີເດ້ຊະ ລອບໜຶ່ງເຮົາອັນແວະຮ້ານເຝີເດ້ຊະ. ທາງນີ້ກໍ ເອົາ ພໍ່ວັນລາຄລິບໃຫ້ແດ່.
ເອົາ ລາແລ້ວ.
ນ້າ ເຂົ້າມາລາຄລິບນຳແດ່ ເຂົ້າມາລາຄລິບນຳແດ່.
ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນ. ກ່ອນອື່ນຂໍຂອບໃຈພໍ່ໃຫຍ່ລັດ
ຊຸມພົນພັກດີ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນຢູ່
ຄົນແກ້ງກອກ ຄົນລາວເຮົານີ້ແຫຼະຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ຂອບໃຈຫຼາຍ ຂໍໃຫ້ບຸນນຳ ຄ້ຳຊູ ບຸນຄ້ຳຊູ ຢູ່ດີມີແຮງ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍເດີ. ຂອບໃຈຫຼາຍ.
ບາຍບາຍ
ຂໍລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນເນາະ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງພໍ່ວັນ ທີເກ ແລ້ວກໍຊ່ອງນ້ອງນັດ ພໍ່ວັນນ້ອຍ
ຊ່ອງ
ຊ່ອງການາຕາອ້ວນເດີ.
ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ.
ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ.